นมัสเต สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครอง กลับมาพบกับคุณครูตาลในกิจกรรมนิทานโยคะอีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะครูตาลมีนิทานโยคะมาฝากด้วยค่ะ ชื่อนิทานว่าขับรถเที่ยวกันเถอะ เด็กๆคะอยากรู้หรือยังคะว่า นิทานโยคะของครูตาลนั้น จะเป็นอย่างไร เด็กๆต้องติดตามรับชมคุณครูตาลด้วยนะคะ ก่อนจะไปทำกิจกรรมกัน เราต้องมายืดเหยียดร่างกายให้ร่างกายของเรามีความพร้อมกันนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปยืดเหยียดกันเลยนะคะ
เรามาเริ่มยืดเหยียดร่างกายกันก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาฝึกลมหายใจกันก่อนค่ะเด็กๆ เอามือสองข้างนะคะ วางไว้ที่หัวเข่า นั่งในท่าอาสนะกันค่ะเด็กๆกางแขนออกมาทั้งสองข้างนะคะหงายฝ่ามือไว้นะคะ หลังตรงค่ะ หายใจเข้าให้สุดเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปนะคะเด็กๆ มือกันบ้างค่ะสะบัดมือนะคะทั้งสองข้างเลยค่ะสะบัดมือ ขึ้นข้างบนค่ะ มาด้านข้าง ต่อไปนะคะเด็กๆเอามือประสานกันไว้นะคะ แบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ผลักนะคะกางแขนออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หุบแขนขึ้นมานะคะ เราทำแบบนี้5 ครั้งนะคะนับ 1 2 3 4 5 เก่งมากค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ใช้มือทั้งสองข้างจับที่หัวไหล่ของเรานะคะ แล้วก็หมุนมาด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะทำแบบนี้5 ครั้งนะคะ พร้อมนับ 1 2 3 4 5 ทำเหมือนเดิมนะคะเด็กแต่ว่าถอยหลังกันนะคะ เหมือนนี้เลย ทำเหมือนครูตาเลยนะคะ นับ 1 2 3 4 5 ต่อไปเราจะเข้านิทานกันแล้วค่ะเด็กๆนิทานของครูตานะคะมีชื่อว่าขับรถเที่ยวกันเถอะถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานโยคะกันเลยค่ะณบ้านหลังหนึ่ง มีคุณพ่อคุณแม่และน้องปูเป้อาศัยอยู่ วันนี้คุณพ่อจะพาคุณแม่และน้องปูเป้ ขับรถไปเที่ยวที่เขาใหญ่ ทุกคนต่างตื่นเต้นและดีใจ รีบลุกขึ้นไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันและรับประทานอาหารเช้า คุณแม่รีบเข้าครัวจัดเตรียมอาหารเอาไว้สำหรับนำไปทานที่เขาใหญ่ คุณแม่ เอื้อมมือไปหยิบน้ำ ใส่ลงไปในกระเป๋า คุณแม่เอื้อมมือไปหยิบนม ของน้องปูเป้ ใส่ลงไปในกระเป๋า คุณแม่เอื้อมมือไปหยิบผลไม้ ที่คุณพ่อชื่นชอบใส่ลงไปในกระเป๋า และสุดท้ายคุณแม่เอื้อมมือไปหยิบแซนด์วิชของโปรดของคุณพ่อคุณแม่และน้องปูเป้ เมื่อถึงเวลาคุณพ่อบอกให้ทุกคนรีบขึ้นรถ แล้วคุณพ่อขับรถพาทุกคนไปเขาใหญ่ คุณพ่อ ก็ได้ขับรถไปเรื่อยๆจนไปถึงน้ำตกแห่งหนึ่ง คุณพ่อได้จอดรถพักรถให้ทุกคนได้พักผ่อนตามอัธยาศัย ส่วนข้างๆน้ำตกนั้น มี ลำธารเล็กๆมีน้ำใสๆมองเห็นตัวปลากำลังว่ายน้ำเล่นกันเด็กๆเรามาทำท่าปลากันค่ะ ค้างท่าเอาไว้นะคะนับ1 2 3 4 5เอานอนลงค่ะเด็กๆมือลงไว้ข้างนะคะอีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5เอามือลงค่ะ กลับมานั่งเหมือนเดิมนะคะเด็ก คุณพ่อจึงเรียกให้ทุกคนรีบขึ้นรถและออกเดินทางต่อ คุณพ่อขับรถไปเรื่อยๆผ่านเขื่อนลำตะคองคุณแม่ มองลงไป เห็นคนกำลังพายเรือเล่นอย่างสนุกสนานเด็กๆเราทำท่าเรือกันค่ะ ยกขาขึ้นมานะคะเด็กทั้งสองข้าง เอนหลังนะคะ แขนสองข้างยกขึ้นมาค่ะค้างท่าเอาไว้1 2 3 4 5เอาขาลงค่ะเด็กเอามือลงด้วยนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ ยกขาขึ้นมาค่ะ ทีละข้างเลยนะคะเด็ก ยกแขนขึ้นมา แล้วค้างท่าเอาไว้นะคะตามมองตรงนับ1 2 3 4 5เอาขาลงค่ะเอามือลงด้วยนะคะเด็กๆคุณพ่อขับรถไปเรื่อยๆมองเห็นงูกำลังเลื้อยข้ามถนนอยู่คุณพ่อจึงเบรกรถ หยุดให้งูได้เลื้อยข้ามผ่านไป เด็กๆเรามาทำท่างูกันค่ะ เราจะลองคว่ำเลยนะคะเด็กๆเอามือทั้งสองข้างวางไว้ข้างลำตัวนะคะ ต่อไป เราจะยกหน้าอกขึ้นค่ะ มองไปข้างหน้า เงยหน้าตามองเพดานเอาไว้นะคะ ค้างท่าเอาไว้นับ1 2 3 4 5ก้มหน้าลงค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ยกหน้าอกขึ้นค่ะ เงยหน้า ค้างท่าเอาไว้ค่ะ1 2 3 4 5 นอนไปเหมือนเดิมค่ะ กลับมานั่งในท่าเตรียมนะคะเด็ก คุณพ่อขับรถไปเรื่อยๆขับรถขึ้นเขาใหญ่ น้องปูเป้มองไปเห็นข้างทาง เห็นเจ้ากระต่ายน้อยสองตัวกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน เด็กๆเราทำท่ากระต่ายกันค่ะ เราจะนั่ง ก้นพักเท้าไว้นะคะ มือทั้งสองข้างจับที่ข้อขาของตัวเองนะคะเด็กๆแล้วเราจะก้มหน้า ยกสะโพกขึ้นค่ะ ค้างท่าเอาไว้นับ1 2 3 4 5เอาก้นลงค่ะ เงยหน้า กระต่ายตัวที่สองค่ะเด็ก เหมือนเดิมนะคะก้มหน้า ยกสะโพกขึ้น ค้างท่าเอาไว้ค่ะนับ1 2 3 4 5ก้มลงค่ะ เงยหน้า คุณพ่อได้ขับรถไปเรื่อยๆจนไปถึงจุดพักรถชมวิวบนเขาใหญ่ คุณพ่อได้จอดรถ และทุกคนได้นำอาหารลงจากรถเดินหาที่นั่ง และ รับประทานอาหารพร้อมกับนั่งชมวิวอันสวยงามอย่างมีความสุข
เอาละค่ะเด็กๆนิทานโยคะของครูตาลได้จบลงแล้วค่ะสนุกไหมคะเด็กๆแล้วอย่าลืมนะคะหมั่นทบทวนท่าโยคะที่ครูตาลสอนไปในวันนี้ด้วยนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่หรือสมาชิกภายในบ้านมาร่วมกันออกกำลังกายกับท่าโยคะแบบง่ายๆของครูตาลด้วยนะคะ หลังจากทำกิจกรรมทุกครั้งเด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆนมัสเต บ๊ายบาย